สวัสดีนะครับ วันนี้ อืม ใครที่ใช้ชีวิตมา อ่า เขาเรียกว่าวัยกลางคนแล้วบ้างครับ เหมือน สี่สิบ เหมือนผมเนี่ย อ่า สามแปด ใกล้จะสี่สิบแล้วใช่ไหม ผมว่าหลายคนนะครับที่ ที่ อ่า ใช้ชีวิตมา เอ่อ เกือบครึ่งชีวิตแล้วนะครับ แต่หลายคนยังไม่ ไม่รู้ รู้จักตัวเองมากพอ ทุกคน เหมือนผมเนี่ย ผม อ่า ได้มา เขาเรียกว่าอะไรอะ มา มานั่งตกผลึกหรือ หรือย้อนนึกตั้งแต่ อ่า จำความได้เลยอะ ว่าให้เราเนี่ยถามตัวเองว่า ว่า อ่า ความสุขที่แท้จริงอะ ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ย เหมือนว่าให้เรามานั่งวิเคราะห์ ให้เรามาตกผลึก ให้นั่งคิดอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งอะไรเงี้ย ลอง ลองดูเผื่อ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เหมือน อ่า นั่งเงียบๆอะทุกคน อืม ลองนั่งเงียบๆดูแล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร อ่า พอสักพักก็ให้คิดถึงตั้งแต่เด็กว่า อ่า จริงๆอะ เรารู้จักตัวเองมากพอแล้วหรือยัง อ่า เราเกิดมาเนี่ย เรา เรา เราเกิดมาเพื่ออะไร ทุกคนอยากจะบอกว่าเกิดมาเพื่อหาความสุขใช่ไหมครับ แต่ว่าความสุขนั้นอะ อ่า มันไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ แต่ละคน ถ้าในส่วนของผมเนี่ย ที่ผมได้นั่ง เอ่อ ตกผลึกได้เนี่ยก็คือ ช่วงและระยะที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงมั่งมีผมก็คือช่วงที่พีคสุดแล้วนะครับ ผมก็ ก็เคยมีมาแล้ว มีทั้งรถ มีครอบครัว มีรถ รถมีสองคันด้วยนะครับ ก็คือแบบช่วงนั้นกำลังพีคเลย ทำงานสองคนกับ กับ กับแฟนนะครับ ก็ผ่อนขับรถยนต์คนละคันก็ผ่อน ก็แล้วไงอ่ะ ตอนผมมานั่งนึกตอนนี้นะครับ มันเลยแล้วไงต่ออะไรอย่างงี้นะใช่ไหม มันก็เลยแบบ เออ ช่วงจุดพีค จุดมีเงินก็ผ่านมาแล้ว จุด มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า อ่า ณ ช่วงเวลานี้ ตอนนี้ ซึ่ง ผมไม่มีอะไรเลย ผมไม่มีสมบัติอะไร แล้วก็ผมโสดมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วครับ ซึ่ง อ่า ผมเนี่ยจะไม่ พอเรามานั่งตกผลึกแล้วใช่ไหม ผมจะไม่แบบ ไม่ไปขวนขวายหรือ หรืออยากได้หรืออยากมี เหมือนเมื่อก่อนอะ เพราะว่า อ่า ผมมีความรู้สึกว่า เคยมีหมดแล้ว แต่ พอเรามาเปรียบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสุขอะ อ่า ความสุขตอน ตอนที่มีเงิน ตอนที่มีทุกอย่างแล้วนะครับ กับ กับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ อ่า ไม่ ก็มีความสุข แต่ว่า แต่ว่ามันคนละแบบกันนะ ความสุข อ่า แบบ แบบผมไม่ อ่า ไม่มีอะไรก็ได้ ผมไม่ต้องมีรถก็ได้ ผม อ่า ความสุขในตอนนี้นะครับ คือความสุขที่ ผมไม่ต้องมีบ้าน ไม่ต้องแข่งขันก็ได้ ไม่ต้องมีรถ ไม่ต้อง อ่า มีครอบครัว ซึ่งพอผมได้มาตกผลึกเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า อันนี้น่าจะเป็นแบบ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมไม่ได้ว่าแบบคนที่ทำงานอยู่ใช่ไหม เขาต้องต่อสู้อะไรเงี้ย แต่ผมเนี่ย คือ คือผมเนี่ยผ่านมาแล้วไง ทำงาน ทำโน่น ทำตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึง สามสิบสี่ สามสิบห้า อืม ประมาณห้าปีอะ ผมก็เลยแบบ อ้าว แล้วไงอะ ทำงานมาแล้วไงอะ ผมเข้าใจว่ามันอยู่ที่ อ่า เราสร้างด้วยใช่ไหม ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง คือเหมือนแบบผ่อนรถก็ ก็ไม่ได้ อาจจะด้วยความใจดี อาจจะด้วย ด้วยการไม่มีวินัยของเราด้วย ก็เลยแบบ ตอนแรกๆอะเครียดเหมือนกันว่า ว่าตอนที่ขายรถไปนะครับ ว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ย พอเรา พอผมได้มา อ่า นั่งสมาธิแล้วก็ตกผลึกอะ ไอ้ของพวกนั้นอะ ผมคิดว่านะ อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ มันไม่ใช่ความสุข อ่า ที่แท้จริงของผม ความสุขที่แท้จริงของผมเนี่ยคือผม ได้อยู่ในอะไรก็ได้ที่แบบเงียบๆ ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับว่า อ่า ไม่เข้าสังคม ผมเข้าครับ แต่ไม่วุ่นวาย ไม่ ไม่รู้ทุกคนเป็นไหม เหมือน หรือว่าผมเป็นคนเดียวก็ไม่รู้นะ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยชอบในชีวิตแบบธรรมดา แบบธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย อืม ซึ่งไอ้เวลาที่ผมเปรียบเทียบแบบ เออ เมื่อก่อนเราก็อยากได้อยากมี เราก็สร้างใช่ไหม พอสร้างเราก็ อ่า ทะเยอทะยาน เพื่อที่จะได้ อ่า สิ่งที่เราอยากได้นั้นมา พอได้มาแล้ว ผมก็ อ่า ย้อนกลับไปนะครับว่า ไหนเรามองหาความสุขกับสิ่งที่เราอุตส่าห์ทุ่ม อ่า แรงกายแรงใจ ทุ่ม อ่า ร่างกายเพื่อทำงานเพื่อจะได้สิ่งนี้มา ว่ามัน มันภูมิใจหรือว่ามัน มันมีความสุขจริงๆไหม ซึ่งสำหรับผมเนี่ย ผม ผมว่ามัน ณ ตอนนั้นน่ะ มี แต่แล้วไงอ่ะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มี หรือว่ามัน มันจะบอกไงไม่รู้ดิ เอ่อ มันทำให้ผมเนี่ยเบื่อการแข่งขัน เบื่อ อ่า สังคม เบื่ออะไรที่แบบต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเนี่ย ซึ่งสุดท้ายเราก็เอาไปไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน อ่า ถ้าเรามานั่งตกผลึกจริงๆแล้ว สุดท้ายเราก็เอาอะไรไปไม่ได้อ่ะ แล้ว ผมเนี่ยมันดีอย่างนะแบบเราเคยผ่านมาหมดแล้วว่าตอนมีทุกอย่างมีรถมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นก็มีความสุขยอมรับว่ามีความสุขแต่ อ่า ไม่ใช่ว่าพอตอนไม่มีแล้วเหมือน เหมือนสร้างกำลังใจตัวเองยังไม่ใช่หรอก ผมผมคิดภาพรวมอะที่บ้านผมก็มีรถอยู่แล้วไงเราไม่จำเป็นต้องแบบคนละคันคนละคันอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยแบบ เออ เราอยู่อย่างงี้มันก็ ก็ไม่ได้เสียหาย ก็ไม่ได้แบบ แรกๆอาจจะเดือดร้อนไงอาจจะเดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อนพ่อแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราไม่ได้ส่ง แต่ไม่รู้อะ มันกลับกลายเป็นว่า ผมชอบอะไรเกี่ยวกับความสงบ แล้วก็อะไรที่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อืม ทุกคนลองลองลอง ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างเนาะ ก็เลยแบบอยากจะมา มาบอกทริคอะไรเงี้ยว่า ว่าเป็น เป็นเหมือนผมไหมอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละคือแบบ พอสุดท้ายแล้วเราต่อสู้ต่อสู้ร่างกายเราพัง ต่อสู้เพื่อจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งมา มันต่อสู้ให้ใครก็ไม่รู้บางทีต่อสู้ให้บริษัท บริษัทก็รวย แต่เราเนี่ยเสียสุขภาพเสียเพื่อได้เงิน หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย อืม ก็เลยแบบ ไม่อยากให้ทุกคนแบบมาทุ่มเทตัวเอง คืออยากให้ ให้ลองกลับมา มาวิเคราะห์ตัวเองดูว่า ลองนั่งแบบนิ่งๆอ่ะ อืม แล้วเดี๋ยวภาพมันก็จะ จะย้อนกลับไปแล้วก็จะเปรียบเทียบอะไรเงี้ย แต่ต้องแบบเป็นที่เงียบๆที่สงบอะไรเงี้ยทุกคน มันก็จะแก้สมการแบบ อ๋อ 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 อะไรแบบเนี้ย อืม ไม่รู้ใครเป็นผมบ้างนะ ก็เลยแบบลองดูเผื่อ เผื่อ เอ่อ อาจจะมีความสุข อืม ในรูปแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ